สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแหกคุกกันนะ คดีที่เราโดนก็คือ คดีลักขนมเด็กน้อย ขึ้นบันไดกระโดดมาตรงนี้ มาเลย เปิดประตูตรงนี้เลยครับ เข้าไปเขาบอกว่า ต่อยต่อไป ต่อยเลย ทางไว้แล้วครับผม กระโดด ก็มาตรงนี้ปีนบันไดที่ตรงนี้นะครับ ปีนมาตรงนี้ก็เลี้ยวขวามาตรงนี้ เอ้ยเจออะไรเนี่ยเขาให้บอกเขาบอกว่าให้กดสวิตช์ตรงนี้ เรากระโดดเลยนะครับ กระโดดเลยจึ๊บ กระโดด เอ้ย ตกแล้ว มา ผ่านแล้วครับ เขาบอกว่าให้ไปเอากุญแจ กุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจตรงนี้ปุ๊บเลย ไปได้แล้ว เฮ้ย เราตกมาที่ไหนนั่นไง ตำรวจ เป็นตำรวจกล่องกาแฟนะครับเด็กน้อย ห้องนี้เขามีไว้ทำอะไรนะ โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อันนี้น่ารักจังเลย เขาบอกให้เติมเงินนะครับ เราไม่เติม เราก็มาที่ตรงนี้
ในที่สุดเราก็เจอกับหัวหน้าคุกแล้วนะครับ เป็นหัวหน้ากาแฟ เราก็วิ่งมาตรงซ้ายมือ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เอ้ย เข้ามาแล้วทำไง กระโดดสิครับ กระโดดมาแล้วนะครับ เราก็มากดปุ่มที่ตรงนี้นะครับ กดปุ่มเปิดประตู เราก็วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งกับเพื่อนเลย จากนั้นเราก็มานะครับ มาตรงนี้ เฮ้ย อันนี้เข้าไม่ได้ ไปทางใหม่นะครับ นั่นไง ประตูทางเข้าอยู่ตรงนั้นไง เขาไม่วิ่ง
เขาไม่ตามเรามาแล้ว เขาตามเรามาไม่ทัน นี่ไง กระโดดเลยครับ ผ่านมาแล้ว ยูฮูมาตรงนี้แล้วนะ ก็วิ่งมา เฮ้ย ตกมาแล้ว เขาบอกว่า เฮ้ย หาห้องน้ำเหรอ นี่ไง นี่ไง เปิดครั้งเดียวก็เจอเลย เอ้า ทำไมไม่ลงล่ะ เฮ้ย ขุดขุดขุดเข้าไว้ขุด ขุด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  ตกมาแล้ว ยูฮู ตอนนี้เราก็มาถึงภูเขาไฟแล้วนะครับ เขาบอกให้กระโดดไปข้างหน้า ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ยูฮู ผ่านแล้ว หนึ่ง สอง เกือบไม่ผ่าน สาม สี่ ยู ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เฮ้ยบันไดหัก นี่เราก็ข้ามมาแล้วนะครับ ทำยังไงเนี่ยกระโดดไปชึบ เฮ้ยเขาให้ปีนบันไดนี่หว่าไหม ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงถนนแล้วนะ เราก็วิ่งตามเพื่อนเลย เฮ้ยมีลูกบอลเพื่อ เอาใหม่เราต้องวิ่งหลบลูกบอลนะ มาทางนี้ลูกบอลมาแล้วก็หลบ ไม่ได้กินข้าวหรอก แล้ววิ่ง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  ลูกบอลจะมาไหม มาแล้ว วิ่ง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 บันไดอยู่ตรงนี้นะ ขึ้นไปเลยครับ บันไดอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เราก็มาเจอหัวหน้าอีกคนแล้วนะ เป็นหนู เขาเรียกว่าหนูบักนัด มานะครับ เรามาเปิดประตูทางเข้าตรงนี้ เปิดแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ ประตูจะเปิด กระโดดขึ้นบันไดไปเลย โยฮู เฮ้ย ตกได้ไงเนี่ย ตกก็วิ่งใหม่นะครับ เฮ้ย เขาจะจับเราได้แล้ว เป็นไปได้ไง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้กิน
ชึบโดดชึบ ชึบ ชึบ กระโดดผ่านแล้วผ่านแล้วย่า วู้ถึงแล้ว บอกให้วิ่งมาตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ อ้าว ยังไม่ได้ขึ้นเลย ลงมา ขึ้น โยโฮเขาบอกให้กดตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะ มาแล้วครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วโอ้ เขาบอกให้มาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น ตู้ดื่มน้ำ กระโดดชึบ จะผ่านแล้ว ชึบโอ้ โอ้ ผ่านแล้วจะผ่านแล้วชู่ ชู่ชู่ อู้ อู้ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้ กระโดดตรงไหนต่อ โดดตรงนี้เลย โคตรเหนื่อย ไปแล้ว ขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เขาบอกให้หาบันได หาบันไดหาบันได บันไดบันไดอยู่ที่ไหนนะ บันไดอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าห้องเก็บของ เข้าไป นี่ไงบันได ก็เอาบันไดมาที่ตรงนี้นะครับ เดินเดินเดินมา นี่นี่นี่เขาบอกให้วางตรงนี้ วางตรงนี้ ทิ้ง แล้วก็ขึ้นไปข้างบน เราต้องมากดสวิตช์ก่อนหรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ ต้องวางให้ตรงนะครับตรงนี้ เฮ้ย เตะบันไดเราทำไม เอ้า ทำไมขึ้นไม่ได้ โอ้นี่ไง นี่ไง มันเราต้องกระโดดจับบันไดให้ได้นะ ขึ้นได้แล้ว มาเลยครับ เยี่ย ตอนนี้เราก็ถึงด่านกับหลักกันนะ เอ้ย ลมแรงมาก มาตรงนี้ มันคือลมแล้วมันทำให้เราวิ่งช้านะตรงนี้ มาเลยครับ นี่ไงบันไดอยู่ตรงนี้ขึ้นไปเลย เยี่ย เฮ้ย เขาบอกให้กระโดดข้ามไปตรงนั้นนะ กระโดดชึบ ชึบ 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 ไปแล้วเขาบอกกระโดดขึ้นตรงนี้ ชึบ เฮ้ย เยี่ย จะตกแล้วไหมเนี่ย โย่ ขึ้นมาได้แล้ว เขาบอกให้ปิดวาล์ว ปิดวาล์วตรงไหน วาล์วตรงนี้นะ ปิดวาล์วตรงนี้ ปิดวาล์วแล้วก็ลงไปข้างล่าง ปิดแล้วเราก็ต้องวิ่งมาตรงนี้ ชึบ โอ้นี่ไง เป็นตรงนี้ ให้เดินมาตรงนี้แล้วก็มาปิดตรงนี้นะครับ ปิดเสร็จแล้ว ไปตรงไหน เอา เรายิง เราก็วิ่งมาปิดวาล์วตรงนี้อีกข้างนึง ปิดเลย โยฮู พอเราปิดเสร็จแล้ว ขึ้นไปข้างบน นี่ไง เราก็มาตรงนี้ต่อ ชึบ ชึบ วิ่งไปวิ่งไป เราก็ขึ้นมาทางนี้กระโดดมาตรงนี้ชึบ ชึบ นี่ไงทางออกกระโดดชึบ นี่ไงผ่านแล้ว ต่อไปข้างหน้าเจออะไรกันเนี่ยเฮ้ยลม ลมพัดอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยกระโดดให้ได้นะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ผ่านแล้ว เขาบอกว่าให้ลงไปทางนี้มันจะพัดเราขึ้นไปเลยยู ชึบ ตรงนี้นี่ไงทางเข้า ตามเพื่อนคนนี้ไปเลยยูตอนนี้เราก็มาถึงเขาบอกให้วิ่ง
เราก็มาเจอกับหัวหน้าเรือนจำเป็นพี่ผู้หญิงกาแฟนะครับ เราก็ จัดการเลยจัดการ ย่อย่อยิงไปยิงไปเฮ้ยเฮ้ยจะสู้ได้ไหม เขาวิ่งมาแล้วเขาใส่กระโปรงวิ่งมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  วิ่ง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 ยิงวิ่งยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะถึงตัวเราแล้ว เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยทำไมเพื่อนไม่ช่วยเราเลย เฮ้ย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  ในที่สุดก็ ก็จะตุยแล้วนะครับมามา สู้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 เฮ้ยน่ากลัวจังเลย ทำไมเขาเก่งจังเลยเขายังไม่เป็นอะไรเลยวิ่ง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 จัดการ จัดการเลยครับเฮ้ยเฮ้ยยังไม่เป็นไรอีก เฮ้ยเฮ้ยจะถึงตัวเราแล้วเราจะตุยแล้ว ยิงตูมจัดการ
ชนะแล้ว ชนะแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะ ลงไปเลย ลงไปหมุนติ้วติ้ว โอ้นี่ไงก็ให้หมุนมาตรงนี้ พอเรามาถึงนะครับ เขามันจะมีบันไดที่ตรงนี้ เขาบอกให้ขึ้นไป เปิดประตูไปเลย ยูฮูพัดลมก็จะพัดเราขึ้นมา พัดขึ้นมาแล้วพัดขึ้นมาเพื่อ โดนไฟ ไฟเซอร์ โอ้ เกือบตุย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ผ่านเฉย ยูฮู ผ่านตรงนี้ โยโฮ แล้วในที่สุดเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว ทำยังไง เขาบอกให้วิ่งไปเหรอ เขาบอกให้ขึ้นบันไดไปตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า รับกระดาษของคุณที่นี่ รับตรงนี้ เอาไปตรงไหน ทิ้ง นี่ เอานี้มาวางนะครับ แล้วก็หยิบมาวางใหม่ นี่ แล้วก็วิ่งไป แล้วก็วางตรงนี้ โว้โห
ในที่สุดเราก็มาเจอหัวหน้าคนสุดท้ายแล้ว เราต้องสู้ให้ชนะ ไม่งั้นเราจะออกจากคุกนี้ไม่ได้ จัดการเลย ขณะนี้เรามาคนเดียวนะครับ ไม่มีเพื่อนมาเลยสักคน เฮ้ย ยิงยิงยิง เออ หลบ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  เฮ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย เขาบอกว่าให้ยิงแขนทั้งสองข้าง ยิงแขนทั้งสองข้างไปเลยครับผม ยิงไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยิงไป เฮ้ย เฮ้ย เขายิงมาแล้ว หลบ หลบเร็ว หลบเร็ว ยิง ยิง ยิงให้ชนะเลยนะครับ เฮ้ย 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 เขาเหลือแขนข้างเดียวแล้ว เราจะชนะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปให้ชนะ เฮ้ย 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 จะชนะแล้ว จะชนะแล้ว ชนะแล้ว ยู
ในที่สุดเราก็ผ่านไปได้ นี่ไง เขาบอกให้ขึ้นรถนะครับ โย่ ในที่สุดก็จบเกม ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย